สานฝันทารักนักจุ่มกันสักหน่อย ไปตะลุยอาณาจักร POPMART กันที่ POPLAND สวนสนุกสำหรับน้องๆ หนูๆ รวมถึงคนที่หลงรักการจุ่มกล่องสุ่มเป็นชีวิตจิตใจ พิกัดจะอยู่ที่เฉาหยางปาร์คในกรุงปักกิ่งประเทศจีนนะฮะ ที่นี่ถือเป็นสวนสนุกแห่งแรกของทาง POPMART เลยนะครับ เพิ่งเปิดตัวครั้งแรกเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วเองนะ ก่อนจะมาบูมมากๆช่วงที่น้องลาบูบูดังเป็นพลุแตกกระแสแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ จนทำให้สาวกอาร์ตทอยตัวยงพากันมาหาซื้อหาจุ่มหรือแม้กระทั่งหิ้วยก box กลับกันไปเลยก็มี เพราะเป็นที่รู้กันว่าที่ POPLAND นี้มีสินค้า limited ต่างๆ ที่จัดจำหน่ายเฉพาะที่นี่เท่านั้น ยังไม่หมดเท่านี้ภายในสวนสนุกเขามาในธีม character ดังๆของ POPMART รวมถึงแบ่งเป็นโซนๆทั้งกลางแจ้งและในร่มให้เดินหามุมถ่ายรูปกันเพลินๆอีกด้วย คือมองไปทางไหนก็น่ารักไปหมดเลยจริงๆ อีกอย่างที่นี่เขาจะมีคาเฟ่น่ารักน่ารักแบบนี้อีกด้วยนะ เป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวที่ผม recommend ในเวลานี้เลยครับเหมาะแก่การพาครอบครัวไปหรือพาแฟนไปสุดๆ แอบกระซิบว่าทัวร์ Quality Express เราก็มีพาไป POPLAND นี้อยู่ด้วยนะ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยครับ